สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนทำเซียนที่สองนะครับสูตรกำจัดศัตรูพืชนะครับสูตรนี้เป็นสูตรของอาจารย์สามารถนาฏสูงเนินนะครับ วัสดุที่ต้องเตรียมหนึ่งหัวเชื้อสูตรเซียนที่หนึ่งนะครับ สอง เอ่อกากน้ำตาลครับ สามเหล้าขาวสี่สิบดีกรีขวดเล็กครับ สี่ น้ำส้มสายชูครับขวดเล็กครับ ห้าถังสำหรับหมัก ครับ หก ถังสำหรับคนส่วนผสมเข้าด้วยกันนะครับ ส่วนสูตรเซียนที่หนึ่งนะครับสูตรที่ทำเซียนที่หนึ่งเนี้ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการทำ สารไล่แมลงกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เทส่วนผสมของเซียนเอ่อหัวเชื้อเซียนที่หนึ่งนะครับหนึ่งแก้วเวลาเปิดค่อยๆเปิดนะครับเพราะข้างในมันมีแก๊สนะครับมันอาจจะพุ่งใส่หน้าได้นะครับ ค่อยๆเปิดนะครับ เทใส่ลงไปเลย หนึ่งแก้วนะครับ หน้าตาของน้ำหมักเซียนที่หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เทใส่ลงไปเลยครับหนึ่งแก้วครับ กลิ่นมันจะคล้ายๆกับเหล้าอะครับ และเหล้าขาวสี่สิบดีกรี ผมใส่ทั้งขวดเลยนะครับ น้ำส้มสายชูครับขวดเล็กผมใส่ทั้งขวดเลยนะครับ ขวดเล็กนี่คืออันนี้ของผมมันปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับผมใส่ทั้งขวดเลยนะครับ อืมกลิ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ อย่าว่าแต่แมลงเลยครับผมเองผมยังวินเลยครับ กากน้ำตาลใส่ประมาณหนึ่งแก้วตวงนี้นะครับแต่ผมจะกะเอานะครับ โอเค จากนั้นคนเลยครับผมใช้มือคนเลยนะครับ เพราะผมจะได้รู้ว่ามันละลายหรือยังนะครับกากน้ำตาล เมื่อคนส่วนผสมทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดกรอกลงไปในขวดเลยนะครับ นี่นะครับสีของ สารกำจัดแมลงของเราก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ จากนั้นหมักไว้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วนะครับ อัตราส่วนการใช้นะครับ สี่ ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับฉีดพ่นทางใบนะครับ ระยะเวลาการฉีดพ่นถ้า มีศัตรูพืชระบาด ให้ฉีดทุกๆห้าวันนะครับแต่ถ้าฉีดเพื่อป้องกันศัตรูพืชฉีดทุกๆสองอาทิตย์นะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับยังไงฝากกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณครับ